สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับ เป็นพระอุปคุตนะหอยสังนี่พี่ครับนะนี่ พิมพ์ในหอยสังนะครับดูนะครับความเก่านะครับนี่ ดูนะครับเนื้อจะไปออกสำริดแล้วครับเก่านะครับนะดูนะครับ นี่ คือเป็นพิมพ์ในหอยสังนะครับนี่ นะครับเป็นพระอุปคุตนะนี่นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเนาะ บอกกันตรงๆนะครับบอกกันตรงๆนะครับนะตอนได้มานะครับนั่นนะครับ เจ้าของเก่านะครับเขาบอกเขาตีเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะ นะครับตีเป็นหลวงพ่อโบ้ยครับนะครับแต่ผมนะครับคือหลวงพ่อโบ้ยเนี่ยนะครับที่เราเล่นพระเรารู้กันนะคือหลวงพ่อโบ้ยท่านนิยมจะล้อพิมพ์นะครับจะล้อพิมพ์พระต่างๆนะครับล้อพิมพ์บ่อปลาล้อพิมพ์พระกุล้อพิมพ์พระอุปคุตเยอะแยะมากมายครับนะครับ นะครับแต่ผมตอนซื้อนะครับนั่นนะครับผมดูเนื้อหาเก่าครับนะครับแต่เขาตีเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับผมดูเก่าแท้ครับนะครับผมก็เลยนะครับเช่ามานะครับพี่นะครับนี่ นะครับคือเก่าแท้ครับนะครับ นี่ดูครับดู โลหะไหมครับนะ เก่าแท้นะครับนะ นะครับก็เลยเช่ามานะครับ แต่นะครับเนาะนะพระอุปคุตเนี่ยนะครับเนาะมีสร้างมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วดูเนื้อหาเขาเนี่ยเก่านะครับเนาะ นี่นะครับนะก็เลยนะครับเนาะนะครับ ซื้อแบบซื้อดูเก่าแท้มานะครับเนาะแต่แค่เล่าให้ฟังนะครับว่าเจ้าของเก่าเขาตีเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะ นะครับผมนะนี่ นะครับก็เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหากันนะครับนะ นี่นะครับ สวยครับนะครับเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะนะนี่ นี่นะครับเนาะนี่พระอุปคุตหอยสังนะครับก็จะง่ายๆสั้นๆก็พิมพ์อยู่ในหอยนั่นแหละนี่นะนี่นะครับ นี่ไหมครับเนาะ มีหลายพิมพ์นะครับนี่พระอุปคุตหอยสังนะครับเนาะนี่ นี่นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับนะพระอุปคุตในหอยสังนะครับนี่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ เห็นไหมครับเนาะก็จะมีเห็นไหมครับก็จะอยู่ในหอยนะครับพี่เห็นไหมครับ เนี่ย นี่นะครับพี่เห็นไหมครับนะ นี่นะ เก่าครับนะครับเนี่ย นะครับเนื้อออกไปทางสำริดละ นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะอย่างที่บอกกันนะครับอ่ะ นะครับ ก็อย่างที่บอกกันนะครับว่านะครับเจ้าของเก่าเขาตีเป็นนะครับหลวงพ่อโบ้ยเนาะนะครับแต่ผมนะครับเนาะก็คือเช่ามาดูแท้เก่าครับนะครับแต่นะครับ นี่นะนะครับ แต่พอมานะครับเนาะก็อย่างว่านะครับท่านล้อพิมพ์เห็นไหมครับพิมพ์ชั่นก็นะครับมีหลายพิมพ์ครับนะครับแต่มันก็นะครับไม่มีพิมพ์นี้ชัดเจนนะครับเนาะเราก็นะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ พระอุปคุตหลวงพ่อโบ้ยนะครับมันก็มีครับนะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนแบบชัดเจนนะนะครับ นี่นะครับเราก็เลยนะครับเนาะนี่ นะครับ ไม่ยัดละกันนะครับก็บอกกล่าวกันเฉยๆนะครับเนาะว่าได้มาเขาตีเป็นทางนั้นนะ นะครับพี่นะครับหรือไม่เขาได้มาจากเจ้าของเก่าเขาบอกมาเราก็ไม่ทราบได้นะพี่นะเราก็แค่บอกกันนะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้ของหลวงพ่อโบ้ยนะครับพี่เห็นไหมครับท่านก็มีสร้างไว้หลายอย่างนะครับ นี่นะครับแล้วก็เจ้าของเก่าเขาก็บอกไว้นะครับไหนนะครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับพี่เนี่ย หลวงพ่อโบ้ยนะครับเนาะเจ้าของเก่าเขาก็บอกไว้นะครับผมนะเราก็เลยนะครับ นะครับมาเล่าสู่กันฟังนี่ นะครับแต่นะครับเนาะเก่าจริงครับนะครับเนี่ย เก่าแท้ด้วยนะครับนะครับเพราะทองเหลืองยุคใหม่นะครับนะครับพระเก่าทองเหลืองยุคใหม่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ครับนะครับทองเหลืองยุคใหม่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ อันนี้สูตรผสมทองเหลืองโบราณนะครับนะครับทองระฆังพระสมัยก่อนอ่ะเห็นไหมครับ นะครับจะเป็นแก่สำริดแก่ขัดลงหินนะครับแก่ทองแดงเห็นไหมครับ มันจะไม่ทองเหลืองจ๋าแบบบริสุทธิ์เหมือนทุกวันนี้เห็นไหมครับเนาะและธรรมชาติความเก่านะเห็นไหมครับ สนิมหยกสนิมเขียวนะครับเนาะธรรมดาครับนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นะ ก็นะครับเนาะนะครับ ก่อนจะลงกล้องกันนะครับนะก็มีข่าวข่าวของวงการพระเครื่องนะครับเนาะที่นะครับเนาะ ที่เกี่ยวโยงกับนะครับเนาะ ท่านบิ๊กโจ๊กนะครับเนาะบิ๊กโจ๊กกับนะครับเนาะเฮีย อั้งนะครับเนาะเซียนพระนะครับเซียนพระนะครับที่เรื่องปืนเรื่องอะไรที่ได้คอมมิชชั่นจากปืนนั่นแหละนะครับเนาะ เขาก็มีไปสัมภาษณ์จากเฮียอั้งนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับ ไอ้เรื่องคดีความอะไรอ่ะคอมมิชชั่นมิชชั่นอะไรเนี่ยนะครับมันเป็นของคดีความในส่วนในนั้นผมไม่ได้สนใจนะครับแต่ผมสนใจอย่างหนึ่งก็คือนะครับนะครับมันมีคำพูดของนะครับเฮียคนนี้เฮียอั้งนะครับก็คือเขาเป็นนะครับ มีตำแหน่งในสมาคมนะเป็นอุปนายกอะไรสมาคมเลยนะนะครับไม่ใช่แบบไก่กาอาราเล่นะนะครับก็คือเป็นถึงนะครับ อุปนายกนะ นะครับมีตำแหน่งในสมาคมครับนะครับก็คือนะครับ มีการนะครับเนาะเอาเงินเนาะเจ็ดสิบล้านมากองนะครับเป็นภาพถ่ายนะเจ็ดสิบล้านมากองนะครับนะครับแล้วก็บิ๊กเต่านะครับเขาก็เลยไปสอบถามว่าไอ้เงินนี้มายังไงอะไรยังไงนะครับผมนะ ก็นะครับนะเขาก็บอกประมาณว่านะครับนะครับเงินนะครับ ยืมมาทำคอนเทนต์ นะครับเพราะนะครับคนในวังคนในวงการพระก็นิยมทำกันนะครับเออนะครับนะอุปนายอุปนายกก็พูดอย่างนี้ครับพี่นะว่าคนในวงการพระก็นิยมทำกันยืมเงินมากองทำคอนเทนต์นะครับเพื่อสร้างนะครับความน่าเชื่อถือ เข้าใจไหมครับสร้างสร้างความน่าเชื่อถือเพื่อที่นะครับ คนจะได้นะครับ มากล้านะครับเห็นไหมครับมากล้าทำมากล้าเช่าพระมากล้าทำธุรกรรมด้วย นะครับอันนี้เป็นคำบอกเล่าของนะครับเนาะ อุปนายกสมาคมนะนะครับ มันก็เลยนะครับนะครับมันก็เลยทำให้แบบนะครับความสงสัยหนึ่งที่ มันมีมานานละนะ คือเพื่อนพี่คงจำได้นะยุคแรกๆครับนะไอคอนเทนต์แบบนี้เยอะแยะมากมายนะ ซื้อสมเด็จนะครับวันนี้สิบล้านยี่สิบล้านเอาเงินมากองนะครับเอาเงินมากองแล้วก็ซื้อสมเด็จแต่หลังๆเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีละ นะครับไม่ค่อยมีละนะครับเพราะนะครับ โดนโจมตีกันเรื่องนะครับสรรพากร นะครับว่าเฮ้ยเงินมากองเสียภาษีเท่าไหร่วะ ขายไปเสียภาษีเท่าไหร่วะ หลังๆไม่ค่อยมีคอนเทนต์พวกนี้แล้วเอาเงินมากองแล้ว นะครับเพราะนะครับ มีคนโยงสรรพากรเข้ามานะครับ แต่สมัยก่อนนะครับไอ้เรื่องเงินกองเนี่ยนะครับเงินมากองเนี่ยแบบสิบล้านยี่สิบล้านวันนี้สมเด็จ นะครับเยอะแยะมากมาย เอาเงินมากองกันเอาเงินมากองกันเนี่ย นะครับเนาะ มันก็เลยนะครับแล้วผมก็เลยคิดนะครับในสมัยก่อนนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องเอาเงินมากองวะนะครับจะไปไหนไปซื้อทำไมต้อง แบกกระเป๋าเงินไปวะนะครับแบบ ใส่เป้กระเป๋าเงินอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้อง ทำไมต้องแบกไปอย่างนั้นวะนะเพราะทุกวันนี้มันมีการโอนเงินทางโทรศัพท์ครับ ถูกไหมครับมันมีการสั่งจ่ายเช็คครับ ถูกไหมครับ แล้วอย่าอย่าว่านะคนระดับนั้นไม่มีเช็ค เข้าใจผมนะ ถูกไหมครับ หรือไม่ก็โอนเงินทางโทรศัพท์นะครับ เออนะมันไม่จำเป็นต้องไปเอาเงินมาให้มันให้มันเสี่ยงอ่ะ ถูกไหมครับ เงินเป็นสิบสิบล้านแบกใส่กระเป๋าปากกระเป๋าไปกระเป๋ามามันเสี่ยง ถูกไหมครับ เออ นะครับ มันก็เท่านั้นเองนะครับว่าเอ้ยมันทำเพื่ออะไรวะนะครับโอนเงินในโทรศัพท์ทุกวันนี้มันง่ายจะตายครับ นะครับง่ายครับนะครับ มันก็เลยว่าเอ๊ะทำไมมันทำเพื่ออะไรกันนะครับมันก็นะครับเราก็เลยนะ นะครับเกิดความสงสัยเท่านั้นเองนะครับว่าทำไมมันต้องทำให้ยุ่งยากอะไรอย่างนี้ นะครับพอนะครับเรามีข่าวมีข่าวขึ้นมานะครับแล้วก็มีนะครับเฮียคนนี้เขาก็พูดขึ้นมาว่านะครับเขาก็นิยมทำกันครับนะครับมันเป็นนะครับเนาะ มันเป็นการทำคอนเทนต์นะครับมันสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ ให้คนเชื่อถือ นะครับ ก็คือง่ายๆก็สร้างภาพนั่นแหละให้ดูนะครับเชื่อถือนะ นะครับ พูดง่ายๆครับนะครับ มันก็อารมณ์แบบนะครับ หุ้นฟอร์แลกอะ เห็นไหมครับนะครับเฟอร์รารี่นะครับขับนั่นขับนี่บ้านหลังใหญ่ใหญ่บ้านใหญ่หลังโตนะครับเงินปันผลเยอะแยะมากมายนะครับแล้วบทสุดท้ายคือนะมาลงทุนกับเราไหม นะมาลงทุนกับเราไหม ถูกไหมครับ เออนะครับเนาะมันก็นะครับ พูดง่ายๆนะครับมันก็เป็นกลโกงอย่างหนึ่งนะนะครับสำหรับนะครับ ชีวิตโซเชียลในยุคนี้นะครับเนาะกินหรูดูแพงชีวิตดีดีนะครับนะบางทีก็นะครับนะครับไปขึ้นนะนะครับคุณคุณดิวนะครับนะ ไปขึ้นเครื่องนะครับไปดูงานอเมริกาไปขี่อูฐไปมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ไปไปมาก็นะเป็นหนี้เต็มนะครับก็ ก็ยืมเงินมาลงทุนนะครับทำกินหรูอยู่แพงก็อ่ายืมเงินมาลงทุนนะครับใครก็คิดว่ามีตังค์เนาะนะครับก็ให้ยืมให้ยืมนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีกันอยู่ นะครับนะครับมันก็นะครับอย่างที่บอกไปนะครับมันก็เป็น มันเป็นกลยุทธ์แล้วกันเนาะนะครับมันเป็นกลยุทธ์ใน ในสมัยนี้นะครับพี่นะในสมัยนี้นะครับว่านะครับ นะครับเราชีวิตดีเราชีวิตเราดีอยู่ทุกวันนี้นะครับเรารวยเรามีเฟอร์รารี่นะครับที่ที่เป็นข่าวที่ติดคุกไปแล้วก็อะไรนะครับที่เป็น นะครับ เจ้าพ่อซุปเปอร์คาร์นะครับแค่รถอย่างเดียวก็หลัก สามพัน สี่พัน ล้าน นะครับที่เป็นหุ้นนะครับที่เป็นหุ้นโดนเรื่องหุ้นนะครับอะไรนะ พรประภาอะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นตระกูลตระกูลคนรวยนะครับเห็นไหมครับก็โดนแจ้งจับไปแล้ว นะครับมันก็เนาะนะครับพี่นะครับมันก็บางทีนะครับนะ บางทีนะครับการ สร้างภาพเนาะนะครับการสร้างภาพนะครับการ อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องดูเจตนาของเขาอะนะครับนะว่าเขา เขาเพื่ออะไรเนาะนะครับพี่นะ นะครับบางทีนะครับเขาทำนะครับเขาทำให้ดูนะนะครับ มันก็น่าจะถามใจตัวเองนะครับว่ามันสมควรเชื่อไหมนะครับ ถูกไหมครับนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับนำมาหลักของเหตุและผลนะครับนะเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับ เออนะครับมันก็ ประมาณนั้นเองนะครับไม่ใช่เขาทำหาอะไรก็สักแต่จะเชื่อ นะครับไม่เอ๊ะไม่เอ๊ะเลยนะครับเนาะเข้าใจผมไหมนะไม่เอ๊ะไม่เอ๊ะไม่อะไรเลย นะครับเนาะนะครับคนมีอย่างว่านะครับบางคนมันก็นะครับ มันมีความโลภความอยากอยู่อยู่คืออยู่เต็มหัวนะครับเนาะมันมันเขาเอาเงินมากองมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันก็นะครับ มันก็แบบ เห็นเงินแล้วมันสมองมันเบลอร์นะเข้าใจผมนะนะครับเหมือนคนแก๊งตกทองนะครับ ถูกไหมครับมันหากินจากความโลภคนนะครับเอาทองมาทองปลอมมาก็คิดคำนวณก็ได้กำไรสมองมันเบลอสมองมัน error นะครับเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเนาะเป็นพวกข้อความมานะครับนะว่า เฮ้ยคุณกดลิงก์นี้สินะจะได้เงินนะครับจะได้เงินนะครับเท่านั้นเท่านี้นะครับจะได้เงินคืนเท่านั้นเท่านี้นะครับขอโทษนะนะครับลิงก์พวกนี้มานะครับเนาะจะกดเงินเข้าไปสิจะแบบนะครับ จะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ผมบล็อกแม่งหมดอ่ะนะครับเพราะผมเชื่อว่านะครับนะครับ ชีวิตเนี่ยนะครับในสังคมเนี่ยนะครับมันไม่มีของฟรีนะครับ มันไม่มีของฟรีหรอกครับนะครับมันมีนะครับ มันต้องมีเหตุและผลของมันมันมาเพื่ออะไร ถูกไหมครับแต่ถ้าเราเจอหน้ากันอย่างเงี้ยเออเราพูดเจอกันเราคุยกันมันมีเหตุและผลว่าเอ้ยนะครับเขาอยากได้อะไรแล้วเขาให้อะไรเราโอเคนะครับแต่อยู่ดีๆนะครับเหมือนแบบเอามาล่อเลยนะครับเอาเงินมาล่อเราเลยนะครับเฮ้ยกดนี่สิมึงได้เงินคืนสามหมื่นนะสี่หมื่นนะนะครับได้ภาษีคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อย่างนั้นไม่ใช่ครับนะครับมันเหมือนนะครับเหมือนเราตกปลานะครับ แม่งเอาหนอนเอาหนอนมามาล่อเราอะเอาอาหารมาล่อเราอะนะครับมันหวังดีกับเราไหมอะ ถูกไหมครับ เออนะครับมันเท่านั้นเองพี่ นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะเรามาลงกล้องกันนะครับเป็นพระอุปคุตนะหอยสังนะครับดูนะ นี่นะครับ ที่นะครับเนาะนี่ เจ้าของเก่าเขาตีเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับแต่ดูเก่าแท้นะพี่ดูนะครับเนื้อออกไปทางแก่สำริดเลยนะครับแก่ทองแดงนะครับ นะครับ นี่นะครับ สนิมหยกสนิมเขียวนะครับความเก่านะพี่ นี่เนาะนี่ นี่นะครับเนาะ นะครับดู คลาสสิกครับนะครับ นะครับเนี่ยอยากให้ดูนะครับเนาะพระโบราณนะครับมันไม่ตึงนะครับพี่นะมันไม่ตึงครับนะครับเพราะมันสร้างจากความร้อนครับนะครับ นะครับมันมีการหดตัวซุบเซตตัวนะครับเนาะ นะครับเวลาร้อนเนาะมันพองมันยืดครับนะครับเวลามันเย็นมันเซ็ตตัวครับนะครับเนี่ยพระหล่อโบราณธรรมชาติพระหล่อโบราณมันไม่ตึงครับ ผิวมันไม่ตึงครับ ผิวมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับการยุบตัวการเซตตัวนะครับเนาะ เนี่ยเพราะโลหะมันหลากหลายนะไม่ตึงนะครับพี่เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับการหล่อโบราณธรรมชาติพระหล่อโบราณนะพี่ นี่นะนะผมนะ ก็โอเคเนาะอุ้ยโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ